ถอนทัพกลับไปก็ดีแล้ว ข้าหาเห็นความจำเป็นใด ที่ต้องมีทัพละแวกเข้ามาร่วมทำศึก ละแวกก็ดังหอกข้างแคร่ ดีร้ายจะรอบตลบหลังเราทีเผลอคราวพลาด
เมืองละแวก ราชธานีของกัมพูชาในอดีต ศัตรูที่พระนเรศวรไม่เคยให้อภัย หลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งกัมพูชาเข้าซ้ำเติมอยุธยา ปล้นสะดม จับประชาชนไปเป็นเชลย นี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้น ปีพศ 2136 พระนเรศวรยกทัพตีเมืองละแวกจนพ่ายแพ้สิ้นซาก แก้แค้นให้แผ่นดินไทย มีเรื่องเล่าว่า พระยาละแวกถูกประหารและเลือกถูกนำมาล้างพระบาทของพระองค์ เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ พระนเรศวรไม่ได้เพียงแต่กู้ชาติ แต่ยังสั่งสอนศัตรูที่ล่วงเกินอยุธยาอย่างสาสม ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ